เอาเด้อ ข่อยแห่งบ่มีความเว้าให้ข่อยถ่ายบ้า เอาใหม่มึงดูแน่
ไปนี่ก็มีนะ
บ่ จังว่า นี่จังถ่าย คือว่าข่อยก็เคยถ่ายอยู่ นี่จังถ่ายอันนี้นะ
เอารถ หายหมดโอ้ย มันจะเที่ยวอะไร
เราบ่ให้ถ่ายบ่ <laughs> แนวนั้นบ่ ข่อยก็บ่บ่จักคือกันแล้วกันนะ ถ่ายเอาหมดได้หาว่าบ่เป็น ผู้ป่วยถ่าย
เด็กมากินยังบ่อันนี้
หายหมูหายมาเลย
มาผมบอก
เออผู้เจ้ามันอยู่ในนี้มานั่น
มาก่อน ไปก้าอยู่ไม่ได้เลยนะ ไปซื้อเติ้งซื้อเติ้งบ่ได้บ่ได้ลูกพ่อโต บ่แพ้ค่ะ
ลืมว่าลืมว่าตำหมักพริกบ่
มันย่าน มา
นะ
ว่าเขาคุบแต่ว่า
มือ
ตาย มามาเนาะมันใหญ่ เขาเจ็บขากระเด็กกระเด็กมาป่าตาเพื่อน
ปอกกระเทียมแล้วก่อน
เอามา
เฮ้ย
เอาเด้อผมมีมีด เทียบกับหุ่งกับยาผ้าวันนั้นเด้อ ข้าวกันกระบอกคืนเด้อ
มันบ่ได้มีจากตัวนี้ อันนี้เลขหก ช่วยมันหักอยู่
คนเขามา
สองพันนะ
มันชนกลับไปกลับมา คือหัวข้าม ข้ามมันก็เห็ดลง ท้องไม้ข้ามหมูน่ะเห็ดโต๊ะหมด ข้าแต่เชือกดึงไว้อยู่เลย
โอ้
แซ่บมันกรอบ
แววเอาบ่มากระทินใส่ตำหง
เออก็ได้ละแก้ไปก็ได้ ใส่แล้วพาเอาไปน้ำ
โอ้ยสิเอาอีกเอาโหย
เกี่ยวนี่แม่ก็หาหมอมาตำ
แค่ไหนใส่กระโหยไปน้ำ
ยาง ยางมันช่วย
นะยางมันนะ
ยางมันถือ
ต้องยางรถนะ
บาทเดียวมันถือบ่
เกี่ยวน้ำ
เออ
แซ่บดี
ไปไปยาง
เสียใจ
มา
เอามาว่าท่าน
แล้วแล้วนะนี่เราบ่มี
อ่าโธ่ สองเช้านี่พี่น้องบริการยังเนาะบาทนี่ อาข่อยกับป้าเตื่อยพี่น้องเอ้ย อาโทเจเรื่องบริการมะเขือเทศ ข้อเหลือมมามาบเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย เอื้อยข่อย ทีมงานตำมะหุง ผู้สะพินก็จะเข็ดอีหยังฮูบซีดแลนอยู่ <laughs> เอ้ยนมสิยำมะหุงบ่ อาโทษนี่คือทีมงานแม่ครัวทีมงานตำมะหุง <laughs> นี่สาวนางสะลาวแล้วก็สาวแพงก็มา
สบายดีพี่น้อง
สองสาวยำมะหุงพี่น้อง สายอันสายครัวหรือว่าสายบุญพี่น้องโอ้บรรยากาศ มาแล้วต้องเขาครัวโลดพี่น้องเอ้ย พอเฮามาสอยงานศพก็ คือมาสอยเห็ดอยู่ครัวกินเนาะพี่น้องย่อแขกย่อคนมาในงาน ผู้บรรยากาศแม่ครัว หัวหน้าสุขศาลากับวี่วาบวาบ <laughs> ตำหุงคือสิพ่อแล้วเนาะ
พ่อบอก
คือพ่อแล้วว่ามิดจิลี
เรื่องนะไปเอาหน้า
เสื้อพินปอกมากระถิน
ทางเพิ่งเพื่อนได้จ้ะ
<laughs> งานนี้เอ้ยเรื่องแลนหัวมุน บริการ ตำจนสิอิ่มเลยมะเขือเทศเอาก็มา
ไปพ่อ ปาดเดียวนี่แหละ บัดแรกจังปาดอีกเนาะห้าที่เนาะ
สิไปหายายตามโต๊ะบ่พักไว้น้ำลังบ่ พักไปมา <laughs> พักพักข้าวกับมาบ่
ตามมาหุงเพิ่มอีก
ตำมะหุงเพิ่มอีกบ่ ยัง ยังอยู่ ฮ้อนบ่เนาะเจลำไย
มีมักเลนผัดบ่มีอัน
นางเผาเต้าใหญ่เอ้ยไง ฮ้อนบ่นางเผาเต้าใหญ่นะ <laughs> แก้มอมชมพูอยู่ <laughs> คือสิฮ้อนแห้ง ระเบียบจะยังคุณระเบียบ
สิลาบหมู
ฮะคุณระเบียบสิลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูใส่พระเพน โอ้ไปได้แม่ครัวห้าแซ่บบ่ตำหุ่งนะ อ่าแซ่บ โดยโดยโดยขอบใจหลายๆ ยังนัวอ่อนอยู่บ่ โอ้โดยโดยโดย ต้องเพิ่มปลาแดกอีก เข้มเข้มเพิ่นว่า <laughs> เพิ่ม <laughs> เพิ่มปลาแดกอีกน้อยหนึ่งเพิ่นว่า โดยโดย อ่ะเอื่อยขออย่างโหหิวน้ำเย็นไปทางพุ่นอีกบ่ ทางน่ะแต่งผ้าขาวแล้วโอละวนแล้วทางน่ะ
กายคนหนักกินจนปุไปได้เนาะ
อืม มันแค่มันหอมเนาะนะคะเนาะ
อายไปซะของการ
บ่เนาะป้าคันแม่นเราก่อตัวนี้ออกมายาวเนาะแล้วมุงตะลังคานี่สิกว้าง คือว่าแล้วผัด อืมหมากกระถิน เม็ดกระถินพี่เนาะ เจ๊หนวดพี่น้อง หอดเนาะ เห็นบ่ อืม ตำมะฮุงพี่น้องตำมะฮุง หกบักใหญ่พี่น้องเลย สะนางมาซิมดูค่ะ
เสียดายแต่ค่ะสากหน่อยเนาะ
อืมสากน้อยบ่เขาก็ผกพี่น้องเอ้ย เหือ
เอาซิมซิมซะนะ
ซิมดู เอาเนี่ยพอฮุบผาสะบงแลน เอาแบบไหน พ่อบ่ หึพอเลยนวดเลย
กินข้าว
นวดดิแซ่บเลยผม
อืม
นัวบ่สั่
เก้าจาน
นัวก็มาให้เลยสักจาน
อืมแซ่บคักอะลิ
มันเลือกมันเลือกเนี่ยพอก่อน
เอาอะไรให้ยาพ่อบ่
แม่
ใส่ไป
เก้าจานหลังมาเก้า
แซ่บแซ่บ
นี่ได้จานนี่นี่ได้นี่
จาน
ในห้องมาบ่ลงอีน่านี่
โอ้
เป็นไงทอดปลานี่ที่มีจางบ่
ป้า เต็มหม้ออยู่พี่น้องเอ้ย
ทอดเกียบหมูพี่น้องเลย
ทอดเก็บหมู ห่อนก็ห่อน
อ่ะ
เหงื่อไหลไคลย้อย
กินดูพอดี
อืมพอดี อืมแผดดวง
กินบ่เลยนะ
อะไร อืมยังอันนี้
แม่ผู้ยิ่งมาก บ่จะดวงมันก็ได้ดวงจีนนี่นะ
เฮาคือบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่
บ่ แนวผู้หญิงมักว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็บ่เคยกินจักเทื่อ <laughs> กึดๆในปากเนาะ ของหมูหรือหยังอะ อืม อืม
ของหมูแล้วปากเทิงกินเหรอ
ยัง ในไส
ไปยังใครจะไปเจ้าของ
ไปย่อผ้าขาว
อะไรยังว่าถามเราเบิ่งเรา
ให้ไปย่อผ้าขาวทางใด
รักบัญชีวิไลมากว่ะ
หืม
ไปย่อบัญชีวิไลมาก
จากทางใดพออีซองพุ่น
โอ้บ่พอเพียงชื่อว่าเป็นแก๊ส
ย่อผ้าขาว ตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้วพี่น้อง ออกไห้ออกหน้าแล้วบาดนี้
ปลางัวบ่
แม่นปลางัวอาเอ้ย อันสะแพงจะสิเฮาถาบ่ แนวใด
เอาก่อนก็ได้
เออขั้นใดเฮาสิออกก่อน อืม ไปเด้ออีอ้วนเมื่อเด้ออ้วนเขาห่านค่ะ อืมกูกินแล้วแล้วเมื่อแหละ อ้าวกินแล้วละเด้เออเรื่องบริการ เมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยสิออกไห้ออกหน้าเลย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คนทุกหม่องทุกบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ สะโบนี่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี